วันนี้นะครับผมก็ได้มีการสั่งซื้อนะครับเป็นไฟนะครับผมไฟโซล่าเซลล์นะครับตกแต่งสวนนะครับผม ก็ซื้อมาทาง Shopee นะครับผมนี่นะครับเป็นแบบประมาณนี้นะครับห้อยตามต้นไม้นะครับผม ผมก็ว่าจะซื้อมานะครับเพื่อมา ห้อยนะครับ ห้อยตามต้นไม้นะครับที่บ้านนะครับตอนช่วงปีใหม่นะครับบางทีก็ห้อยไว้ให้เด็กๆดูนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นไฟแบบสลับสีนะครับผมซื้อนี่เป็นแบบสลับสีมานะครับเพราะว่าทางร้านนี่นะครับมีขายก็จะเป็นทั้งไฟสีขาวไฟสีเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นไฟสลับสีนะครับนี่คือผมก็ซื้อแบบเป็นสลับสีมานะครับผมก็จะเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็จะมีทั้งแบบ2ระบบก็จะเป็นทั้งระบบเสียบไฟบ้านกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ขึ้นอยู่ความต้องการและ ความต้องการความเหมาะสมของเราเลยนะครับว่าเราจะต้องการสะดวกจะใช้แบบไหนนะครับก็เลือกตามแบบนั้นมาเลยนะครับผม นี่นะครับภายในกล่องก็ จะมีประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดขาตั้งนะครับเป็นสำหรับที่เสียบดินนะครับ ไว้สำหรับเสียบตามสวนได้นะครับนี่ แต่อันนี้ผมก็จะไม่ใช้หรอก ผมก็จะใช้ไว้ประมาณนี้นะครับผม ภายในชุดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้นะครับผมก็สั่งมาทั้งหมด2ชุดนะครับผมชุดหนึ่งนี่ก็ประมาณ140กว่าบาทนะครับผมสั่งซื้อมา2ชุดเลยนะครับผม นี่นะครับชุดหนึ่งก็ จะเป็นชุดนี้จะเป็นเหมือนตัวผึ้งนะครับผมอีกชุดหนึ่งก็เป็นเหมือนดอกไม้นะครับเป็นดอกไม้หิมะนะครับผม ตัวเลือกสินค้านะครับ นี่นะครับก่อนอื่นเวลาจะเปิดไฟทดลองนะครับให้เราทำการนี่เลยปิดด้านโซลาร์เซลล์ปิดไปที่มืดๆเลยนะครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับถ้าทางด้านแผงโซลาร์เซลล์ไม่มีการมืดเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับผม เราต้องปิดให้มืดๆเลยนะครับก็ใช้พับไปที่กล่องนะครับผม ตรงด้านปุ่มก็จะมีทั้งหมด2ปุ่มนะครับผมก็เป็นปุ่ม power นะครับปุ่มเปิดปิดนะครับผมอีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นปุ่มโหมดนะครับผม ก็สำหรับไฟนี่นะครับก็เป็นระบบโหมดนะครับจะเป็น โหมดไฟกระพริบนะครับผมก็จะมีทั้งหมด8โหมดนะครับก็ให้เราเลือกใช้ตามที่เราเหมาะสมเลยนะครับหรือเราจะต้องการสะดวกแบบไหนก็ เลือกใช้แบบนั้นเลยนะครับก็มีให้กดเลือกโหมดได้ตั้งมากมายนะครับทั้งหมด8โหมดเลยนะครับผมมีทั้งกระพริบช้ากระพริบเร็วแล้วก็กระพริบค้างไว้ก็มีนะครับผม ก็เอาแล้วตามที่เราชอบเลยนะครับผม นี่นะครับแกะกล่องลองก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็ลองดูนะครับคือสั่งมา2ชุดก็ติดทั้งหมด2ชุดเลยนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมจะเอาแผงเนี่ยไปตากแดดไว้ก่อนนะครับ นี่ผมก็จะตากแดดทิ้งไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตอนกลางคืนจะมาทดลองดูกันนะครับ นี่นะครับผมช่วงกลางคืนนะครับผม แผงในส่วนของแผงนี่คือไม่มีแสงแล้วนะครับก็จะติดได้เองนะครับผม ก็จะมีปุ่มเปิดปิดอีกต่างหากนะครับถ้าเราอยากให้ปิดเราก็ปิดไว้นะครับ นี่นะครับไฟก็ มีทั้งหมด8โหมดนะครับผมก็เลือกใช้ตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปห้อยต้นไม้ดูนะครับผมว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็ลองห้อยไว้ดูก่อนนะครับแต่ก็อาจจะยังไม่ได้เอาห้อยไว้ตรงนี้นะครับก็ลองมาทดสอบดูนะครับอันนี้ก็อาจจะยังมืดไม่ค่อยมากนะครับผม แต่ไฟที่ได้ก็สวยเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวผึ้งนะครับผม ก็มีให้เลือกตั้งหลายแบบนะครับอันนี้ผมก็เลือกมา2แบบนะครับผมเอามาแค่2เส้นนะครับอันนี้ก็เป็นแบบระบบโซลาร์เซลล์เลยนะครับผมถ้าเราจะตั้งแบบเป็น auto ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ก็ถ้าตั้งแบบ auto ก็ จะทำงานต่อเมื่อไม่มีแสงนะครับ ถ้าช่วงเช้าเขาก็จะดับของเขาเองนะครับแล้วก็จะชาร์จอัตโนมัติก็เหมือนไฟโซลาร์เซลล์ทั่วไปเลยนะครับผม แค่อันนี้เป็นในส่วนของไฟตกแต่งสวนนะครับผม นี่นะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็เอาไว้ห้อยตอนช่วงปีใหม่นี่ดีเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ